สวัสดีครับผมพี่เลี้ยงเอครับ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงอุ้มเล็กค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เลี้ยงแนนค่ะพบกับพวกเราทั้ง3คนในรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันสวัสดีทุกท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยเรื่องอะไรดีครับวันนี้
ค่ะวันนี้นะคะหัวข้อใส่บาตรอย่างไรให้ได้บุญมากที่สุดค่ะ
นั่นน่ะสิใส่ยังไงให้ได้บุญมากที่สุด ต้องยังไงอะใส่ตังค์เยอะๆไหม
<laughs>
หรือว่าแบบ
มีหลายองค์ประกอบค่ะ
หรือว่าต้องใส่ของแบบพิสดารอะไรเงี้ยแบบของที่ไม่เคยใส่มาก่อนนี่หินอุกกาบาต จากดวงจันทร์อย่างเงี้ยไหม <laughs> ยังไงดีอะเพชรนาคราชไหม แบบหายากๆหน่อยเงี้ย เออ ก็
ต้องเป็นเรื่อง
เอาไงดี
เอาหมดเลยเอา เอาใจพร้อมของพร้อม
เออ อ่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้ก็เกริ่นๆมาคิดว่าทุกท่านคงจะไปหาไม่ได้แน่นอนนะครับของพวกนั้นนะครับถ้าหาได้คงจะโอ้พอดีกว่าจะได้ใส่ก็พอดี <laughs> ไม่รู้ชาติไหนก็ไม่รู้นะ ตายก่อนพอดีใช่ไหม อ่ะคราวนี้เราก็ต้องหาของที่เราสามารถที่จะหาได้ใกล้ๆตัวก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เอาของที่เรามีก่อนแล้วกันนะครับก็มีข้าวมีน้ำมีอะไรที่เราขนมนมเนยของใช้ยาสระผมสบู่อะไรก็ได้ถูกต้องไหม ถ้วยโหมโอชามอะไรก็แล้วแต่ของเราแล้วกันนะครับก็แล้วแต่คราวนี้สิ่งที่โอเคเรามีวัตถุละ หนึ่งวัตถุทานต้องบริสุทธิ์ก่อน
ใช่ค่ะ
ของพวกนั้นขโมยมาใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ก็ไม่ได้ใช่ไหมขนาดทางโลกอ่ะคุณ อะไรนะคุณไปขโมยของมาแล้วคุณเอาไปให้คนอื่นเขาอะ เห็นไหมพอเราไปขึ้นศาลเห็นไหมตำรวจเขาไปสืบสวนเป็นไงครับ ของที่ขโมยมาก็ผิดแล้วถูกต้องไหมตำรวจก็ต้องไปตามแบบอ้าวใครไปรับซื้อของโจรมาบ้างก็ต้องไป ยึดของเหล่านั้นคืนเจ้าของเขาเหมือนเดิมถูกต้องไหมเหมือนกันเลยถ้าของคุณไม่บริสุทธิ์ก็ เอามันของใคร <laughs> ใช่ไหมก็เอาไปคืนเขาฉะนั้นนะครับ อ่ะวัตถุบริสุทธิ์ละสองก็คือตั้งเจตนาไว้ให้ดีๆใช่ไหมบางทีเราใส่ด้วยอาหารเนี่ยเราก็อยากให้ท่านแบบ
นา
เพราะว่าท่านก็ไม่ต้องหุงหาอาหารเพราะว่าท่านหุงหาเองไม่ได้ใช่ไหมเราก็มีหน้าที่จัดการทำให้ใช่ไหมครับตั้งเจตนา ถึงของเราอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยอ่ะคุณไข่เจียวคุณก็ ทำให้มันพิเศษหน่อยแล้วกันนะไข่เจียวไหม้อย่างนี้ก็ไม่ดีใช่ไหม คุณก็ไข่เจียว
เดี๋ยวตั้งใจทำ
อะไรของคุณก็แล้วตั้งใจเจียวแล้วกันนั่น
ตั้งใจเจียว
ตั้งใจ
แหละตั้งใจเจียวแล้วกันไม่ได้แบบสักแต่ทอดๆไปเสร็จๆเนี่ยนะ
ค่ะ ให้มันประณีต
นะครับก็ตั้งใจให้ดีๆแล้วกันนะว่าเราจะ
ค่ะ
ทำให้ท่านสะดวกขึ้นอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหม นะครับอันนี้ก็ตั้งใจละคราวนี้อีกองค์ประกอบหนึ่งก็คือ ตอนคุณทำจิตต้องเป็นกุศลต้องผ่องใส
ค่ะ
ใช่ไหม
สำคัญ
เห็นไหม ทางถ้าในสังสารวัฏเนี้ยใน31ภพภูมิเนี่ยเขาวัด กำลังของคนเหล่านั้นที่ไปภพภูมิต่างๆเนี่ยด้วยอารมณ์ของจิต
ค่ะ
ใช่ไหมถ้าผ่องใสร่าเริงก็ไปเทวโลกไปแต่ว่าต้องมีศีลประกอบด้วยนะ นะครับอันนี้ก็ว่าไปด้วยกันนะส่วนถ้าไปพรหมโลกเขาก็เอาอารมณ์ของฌานรูปฌานอรูปฌานไปว่ากันด้วยเรื่องนะใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าใส่ด้วยโทสะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ทำไปโทสะก็คุณก็ไป ก็ไปอบายไปลงนรกแทนแล้วกันใช่ไหมเขาก็แบ่งไปตามสภาวะของจิตถูกต้องไหมถ้าคุณใส่บาตรแล้วคุณอยากจะไป นรกคุณก็โมโหหน่อยเวลาใส่บาตรก็มาหลวงพ่อเปิดบาตรเสร็จก็เอาข้าวเขวี้ยงเข้าไปในฝาบาตรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อย่างนั้นนะคุณได้ไปแน่นอนถูกต้องไหมแต่ถ้าคุณทำจิตให้ผ่องใสคุณก็ไปเทวโลกก่อน นะครับอันนี้นะครับอันนี้แต่ว่าเดี๋ยวมันต้องมีศีลประกอบด้วยอีกนะ
ค่ะ
นะครับ คราวนี้ พอเราทำแล้วจิตผ่องใสแล้วจิตเป็นกุศลแล้วนะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือศีลด้วย ใช่ไหมบางคน
ค่ะ
สละทรัพย์คือสละของได้ทำวัตถุทานสละของอะไรได้เยอะแยะเลยแต่ว่า ตัวเองก็ยังขโมยของเขาอยู่เลย มันเหมือนกับ ศีลมันรั่วถูกต้องไหมคุณก็ทำทานเข้าไปก็เหมือนคุณเติมน้ำเข้าไปรูก็รั่ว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 ก็เหลือน้ำนิดเดียวอะใช่ไหม แต่ถ้าคุณรักษาศีลดีคุณไม่ขโมยของคุณไม่ไปลักทรัพย์เขาคุณไม่ไปยักยอกทรัพย์เขาแบบนี้นะครับพอเราคุณไปทำก็วัตถุมันก็บริสุทธิ์ใช่ปะ นะครับอันนี้มันก็จะเป็นตัวคูณให้คุณด้วยนะครับว่ามันจะมากจะน้อยอยู่ที่ตัวนี้ก็ใช่ไหม ส่วนอีกอันนึงก็คือ เมื่อกี้นี้ผู้ให้มีศีลแล้วต่อไปเป็นไงครับ
ผู้รับ ผู้รับ
ผู้รับก็ต้องมีศีลด้วยถูกต้องไหม
ผู้รัก
เราเป็น
เนื้อนาบุญดี
บุญ
แต่ว่าอันเนี้ยคุณก็อาจจะหายากหน่อยใช่ไหม บางทีอาจจะคุณ อะไรนะทางโลกโซเชียลเขาบอกว่าอันเนี้ยเนื้อนาบุญเนื้อนาบุญแต่จริงๆอาจจะไม่ใช่ก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่บุญแต่กรรมของคุณแล้วว่าคุณจะเจอเนื้อนาบุญดีไม่ดีใช่ป่ะ บางคนไปตามหาเนื้อนาบุญนู่นขึ้นไปเหนือลงใต้มั่งไปอีสานไปทิศปัดอะไรอะว่ากันไปเรื่อยถูกต้องไหมจริงๆอะเผลอๆอยู่แถวๆบ้านคุณด้วยซ้ำ เดินเนียนเนียน เนียนเนียนเหมือนแบบไม่มีอะไรอันนั้นแหละอันนั้นนะอันนั้นน่ะ
จริง
นะครับแล้วคุณก็สังเกตดูว่าพฤติกรรมคำพูดของท่านเป็นแบบไหน ใช่ป่ะท่านมาตรงเวลาไหมท่านโลภไหมใช่ไหมคุณก็ค่อยๆสังเกตไป
ความสำรวม
ใช่คุณก็ดูสำรวมท่าน พลา เป็นไงบ้างเสื้อผ้าหน้าผมท่านดูดีไหมอะไรเงี้ย ใช่ป่ะ บางองค์ก็แบบไม่ซักผ้าเลยก็มี <laughs> ผมว่าบวชพระก็มีนะพระไม่ซักผ้าเลยก็มี บอกท่านจะเอาไงเนี่ยก็รอแบบออกกฐินปีนึงก็เปลี่ยนผ้าทีเมื่อไรต้องซักอ๋อผ้ารุ่นใหม่ประหยัดน้ำเบอร์5 <laughs> ก็มี <laughs> ครับ เพราะนั้น คุณก็ต้องค่อยๆสังเกตเอานะครับไม่ใช่ว่าแบบคุณไปแมทเดียวแล้วคุณจะหาเจอใช่ป่ะคุณต้องค่อยๆเข้าไปคุกคีดูเรื่อยๆว่า นิสัยท่านเป็นยังไงอุปนิสัยเป็นแบบไหนใช่ไหม นะครับ แต่ถ้า
ดูลักษณะ
ใช่คนที่เคยดูลักษณะอะไรนะไฝ ขี้แมงวันอะไรเงี้ยมาเนี่ยนั่นแหละถ้าเขาดูพวกนี้ออกนะเขาก็พอจะอ่านได้ถูกต้องไหม คร่าวๆนะ
ว่าทำกุศลมาแค่ไหนยังตรงไหน
ใช่ มีอะไรแต่งมาบ้าง อ่ะ นี่ก็เอาแค่คร่าวๆประมาณนี้อ่ะมีพี่อุ้มเล็กกับ คุณแนน เคยไหมครับไปทำบุญแบบอย่างเงี้ย ใส่บาตรให้ได้บุญมากที่สุด
<laughs> ก็น่าจะเคยหวังเหมือนกันนะคะ
ใช่ว่ะ
<laughs> เราทำแล้วมันก็อยากให้ได้กุศลเยอะ
แบบลงทุนทั้งทีก็ต้องเอาให้มันเยอะๆหน่อยใช่ไหม
แบบเต็ม
ๆแต่ก็อยู่ที่จิตเราอย่างที่พี่เลี้ยงเอว่านะคะตั้งแต่ก่อนทำเลยแล้วก็แบบขณะทำหลังทำ
อืม ใช่ค่ะยกของใส่ให้ตลอด
การ
ใช่
ใช่ค่ะ
และพลังกุศลเข้ามาส่งผลพลาตอนคุณทำจิตให้ผ่องใสนะครับหรือคุณทำจิตให้มันเป็นกุศลนะครับเวลากุศลเหล่านั้นมันมาส่งผลนะครับถึงมันจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรนะครับไม่ได้แบบหรูหราหมาเห่าแต่มันทำให้คุณประทับใจได้เหมือนตอนที่คุณไปสร้างกุศลเลย
ค่ะ
อืม
อย่างสมมตินะติตา
จริง
คุณก็เคยใส่ผัดกะเพรามาเงี้ย แบบคุณก็ใส่ผัดกะเพราพระแบบ แบบเราก็ตั้งใจทำตั้งใจผัดอะไรเงี้ยแล้วแต่บางคนอาจจะทำเองก็ได้หรือบางคนอาจจะไปหาร้านเจ้าอร่อยมาแบบนี้ก็ได้ถูกต้องไหมเราก็ตั้งใจเลือกของที่ดี เดี๋ยวผมนอกเรื่องนิดนึงนะครับ วัตถุทานนะครับมันจะมีอยู่3อย่างด้วยกันนะคือ1เสมอกับที่ตนเองใช้2ปาณีตกว่าที่ตนเองใช้กับ3ก็คือต่ำกว่ามาตรฐานที่ตนเองใช้อันนี้มีผลต่างกันด้วยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวกลับเข้าเรื่องนิดนึงครับคราวนี้เวลาที่พอเราคุณไปใส่กะเพราอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ วันหนึ่งข้างหน้าแล้วคุณใส่ด้วยจิตผ่องใสเลยนะครับโอ้โหมีความสุขมากในการทำนะครับอันนี้เวลากุศลมาส่งผลสมมุตินะครับคุณก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดโอ้โหแล้วหาร้านข้าวไม่ได้เลย เผอิญไปเจอแบบ เป็นไงครับชาวบ้านในหมู่บ้านอ้าวหนูเรียกกินข้าว เคยไหม ไปเที่ยวแล้วแบบมืดเงี้ยโอ้โหแล้วหาร้านข้าวไม่ได้เงี้ยมีชาวบ้านเนี้ยเราก็ไปถามป้ามีร้านข้าวร้านนู้นร้านนี้ไหมโอ้ไม่มีเราปิดแล้วเอาไอ้หนุ่มมานี่มาเข้ามาบ้านมากินข้าวก่อนหุงข้าวให้กิน ว้าวเลยนะผมแบบเจออย่างนี้แบบว้าวเลย <laughs> แบบมาส่งผลแบบมึนๆนะแบบจังหวะเราแบบเขาเรียกอะไรนะพอคนมีบุญเดือดร้อนเนี้ยเทวดาก็ต้องช่วยละ
ได้
ใช่ไหมหาข้าวให้กินบ้านนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม จากกะเพราของคุณเป็นไงครับโอ้โหอาหารมื้อนั้นรอดตายแล้วมีเห็นไหมว้าวเลยทันที
ค่ะ
แต่ก็แบบก็ดูแบบค่อนข้างแบบ อะไรนะหวาดเสียวนิดนึงใช่ไหม
ค่ะ
<laughs>
เรื่องศีลด้านนั้นก็สำคัญนะพี่ที่บอกว่ามันจะเป็นตัวหารหรือตัวคูณ
หรือ ใช่
ถ้าทำไม่ดีก็
หรือ ใช่ครับ หรือบางทีเราอาจจะแบบไปกินข้าวร้านนี้แล้วกำลังจะไปเงี้ยหุย เผอิญไปเจอร้านลับขึ้นมาเงี้ยไม่เคยเลยเงี้ยลองแวะเข้าไปมั่วๆเงี้ยอร่อยเฉยเงี้ย ก็มี
อืมอันนี้บ่อยอืม อันนี้ บ่อยเฉย อืม
<laughs>
ถูกด้วย
นะครับอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะมีไหมครับของท่านอื่นมีประสบการณ์แบบ
อืม ก็ของอุ้มเล็กจะเป็นลักษณะคล้ายๆอย่างเงี้ยค่ะแบบพอสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคนมาเลี้ยงเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่ เออประมาณนั้นนะคะ เลี้ยงข้าวหรือชวนให้กินข้าว
หรือ หรือบางที หรือบางทีใช่ไหมสมมติถ้าแบบโอเคเราไปทำงานเงี้ยช่วงนี้ตังค์ไม่ค่อยมีอยากกินอะไรนะชานมไข่มุกแค่คิดปุ๊บเดี๋ยวมีคนถือมาให้เลย
ใช่พี่เขาก็จะแบบ
เย็นเย็นอร่อยอร่อยด้วย
ใช่เหมือนเดินลงไปแล้วก็เหมือนเขาไปซื้อแล้วก็อ่ะเนี่ยอุ้มเอาอะไรอะไรเงี้ยซื้อให้ด้วย
ค่ะ
เออเออ
ก็มี
อย่างนี้ก็ได้ถูกต้องไหม
เอองงง กินงงง
พอเรามาทีว้าวเลยถูกต้องไหมโอ้โหแบบ คราวนี้เดี๋ยวขอเสริมเรื่องของอารมณ์ใจก่อนบางคนบอกเฮ้ยผมก็ทำแต่คุณใช้อารมณ์อุเบกขาในการทำตอนคุณทำทานสมมตินะคุณทำทานด้วยอาหารผลที่กลับมาก็เป็นอาหารถูกต้องไหม อันนี้พอตอนคุณทำด้วยอารมณ์อุเบกขาเป็นไงครับ นิ่งเฉย
ตอนได้ เฉยๆเลย
พอคุณทำด้วยอารมณ์เฉยๆพอรับกุศลมาส่งผลเป็นไงครับ โถ่เอ้ย
ใช่
รู้สึกเฉย
ก๋วยเตี๋ยวไก่หน้าปากซอยเหรอ ลุ้นตั้งนาน <laughs> อย่างเงี้ยโถ่เอ้ยก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆเหรอ <laughs> เฉยๆอย่างเงี้ย เห็นไหมมันสำคัญ หลายๆท่านก็บอกเฮ้ยจริงอ่ะพูดมาแบบนี้คุณไปลองดู
ต้องทดลองใช่ ต้องลองค่ะ
คุณลองทำดูเงี้ยอุเบกขาสักเดือนนึงเลยนะคุณใส่บาตรอุเบกขาสักเดือนนึงทุกวันทุกวันทุกวันเลยนะ แล้วพอหลังจากคุณจบซีซั่นนี้แต่เดือนหน้าคุณผ่องใสทั้งเดือนเลยนะแล้วเดี๋ยวคุณมาดูผลว่า เวลาเข้ามาเป็นไงครับ เดือนนั้นทั้งเดือนก็เฉยๆเดียวทั้งเดือนเลย
คือเหมือนว่าผลแห่งทานมันก็ยังได้ใช่ไหมแต่ว่าอารมณ์ใจเราจะแบบเฉยกับมัน
ใช่ใช่
มันน่าจะ drop ลงป่ะคะ ระดับเลเวลบุญแค่อุเบกขา
คือบะ
ผลของมันน่าจะไม่เต็ม10ได้9อย่างเงี้ยกับคนที่ผ่องใส
ไม่ใช่ คือมันเป็นแบบนี้ครับอย่างหลายๆท่านก็บอกว่าคนที่เขาฝึกรูปฌานมาได้ฌาน1 2 3 4ใช่ไหมเขาก็บอกอ๋อฌาน1มันก็น้อยหน่อยนะฌาน2ก็มากกว่าฌาน1ฌาน3มันก็ต้องมากกว่าฌาน2ใช่ไหมฌาน4มันต้องที่สุดของที่สุดแล้วใช่ไหมฌาน4เรียบร้อย
อ่า <laughs> บุญเยอะ
<laughs> จริงๆอ่ะบุญมันเยอะจริงแต่
เรียบร้อย
อุเบกขาเขาเอาไว้ใช้ตอนที่อกุศลมันเกิด
กุศลค่ะ
อย่างเช่นเขากำลังแบบ ตีกันเงี้ยแล้วเขาจะชวนเราเข้าไปตีด้วยอย่างเงี้ยเข้าไปชกด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมเราต้องอุเบกขาไว้ ใช่ป่ะเขาไว้ใช้ตอนนั้นนะครับเขาไม่ได้เอามาใช้ว่ากับพวกกุศลนะครับ
กุศล
ไม่งั้นจะเป็นหมัน <laughs> คุณก็ใช้แค่ความสุขปิติแค่นี้ก็ใช่ป่ะ
ค่ะ
ใช่
แค่นี้ก็หรูแล้ว นะครับ
ส่วนใหญ่อุ้มเล็กจะยกสุขยิ้ม มองคนข้างๆก็ยิ้มว่าแบบเขามีอะไรไหมแบบมีแต่เออ เขาฟันนี่นะอะไรอย่างเงี้ยเขาโมทนา
<laughs>
เหมือนคนบ้านะอยู่ยิ้มอยู่คนเดียว
เอา
ยกสุข
เอาจริงๆใน
ก็เหมือนกับแบบมันตลบวนไปด้วยความสุขอย่างนั้นนะคะเวลาอยู่ในห้องสังฆทาน
มันก็เกิดขึ้นกับเราตัวเราอยู่แล้วใช่ไหมสุขก็เรา
แล้ว ยิ้มอยู่คนเดียว จริงค่ะ
นี่ก็ มีพี่เลี้ยงบางคนตอนไปทำบุญอย่างนี้นะบุญดีๆมีบางคนเข้าใจผิดยกฌานสี่อุเบกขาก็มีด้วยนะ
แต่แรกๆอุ้มก็เป็นนะ จนแบบจนพี่เลี้ยงเอ๋สอนนี่แหละว่าไม่ได้ละ เดี๋ยวขาดทุน ด้วยความโมหะมันไม่รู้
เราก็นึกว่าแรงสุดใช่ไหมเหมือนพัดลมเบอร์แรงสุดอะยังไงก็ต้องแรง
เดี๋ยวลองหน่อยสิไม่รู้สึกอะไรเลย
<laughs> นะครับเลือกใช้ถูกนะครับ อ่ะน่าจะใส่บาตรให้ได้บุญมากที่สุดก็น่าจะประมาณนี้ใช่ไหมคราวนี้เสริมนิดนึงคุณใส่อาหารคุณก็ได้อาหาร แต่ถ้าแบบอาหารเครื่องดื่มเนี่ยเขาอยู่หมวดเดียวกันใช่ไหมคุณใส่
ค่ะ
ทรัพย์ปัจจัย
ใส่ยา
คุณใส่ยาคุณก็กลับมาเป็นยา
ใส่ยาก็ยา ค่ะ
ใช่ไหม อย่างเช่นเขาแบ่งเป็นหมวดแบบนี้ก็ได้ครับเอาแบบง่ายๆก็คือปัจจัยสี่ ใช่ไหมที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ใช่ไหมอาหารแบบนี้นะครับแบ่งกันไปตาม หมวดหมู่
ค่ะ
ใช่ไหมนะครับ
ค่ะ
อ่ะมีท่านอื่นมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็ค่อยๆทำไปค่ะเรื่องอย่างเนื้อนาบุญอะไรเงี้ยเราก็ค่อยๆทำเท่าที่เราแบบเราจะทำได้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวช่องมันก็จะเปิดเองให้เราแบบ
ครับ อืม
ได้ทำได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไป
ได้ต่อยอดได้ขึ้น
อืมอืม
ได้
ครับ
ตังน้อยไม่เกี่ยวนะคะยกสุกนะ
อืม
คิดสภาวะจิต
อืม
ค่ะ
นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะ ไปลาดีกว่า
ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการในวันนี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมถามคำถามตอบคำถามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกท่านที่ร่วมบริจาคผ่านเลขที่บัญชี QR Code YouTube Member และ YouTube Thanks สำหรับวันนี้พวกเรา3คนขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ